เป็นคำชี้แจงที่ได้ มอบให้ต่อทางคณะกรรมการเฉพาะกิจของกระทรวงศึกษาธิการรวมทั้งเจ้าหน้าที่ของตำรวจสันติบาลโดยสรุปแยกเป็น3กรณี กรณีของนางแก้วตาหม่องจินดานี้ที่อ้างว่าช่วงเวลา 2:30 ของวันที่ 20 พฤษภาคมบนดาดฟ้าเรือเดินสมุทรไวกิ้งไลน์เดินทางจากสต็อกโฮล์มไปยังฟินแลนด์ ซึ่งช่วงระยะเวลาดังกล่าวนั้น
พูดใกล้ๆใกล้ๆเสียงไม่ชัด
เดือนพฤษภาคม อยู่ในช่วงฤดูร้อนของซีกโลกเหนือในแถบสแกนดิเนเวียท้องฟ้าสว่างตลอดทั้งคืนแล้วก็เป็นช่วงที่ลมทะเลเหนือนั้นมี ความหนาวเย็นมาก ฉะนั้นการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งจะกล้าถอดเสื้อผ้าสัมผัสกับลมหนาวเย็นจากขั้วโลกเหนือนั้นคงเป็นไปได้ยากและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือช่วงเวลาประมาณ 2:00 เศษนั้นนางแก้วตาหมองจินดาและลูกชายชื่อโจนาธานก็ยังคงหลับอยู่ในที่นั่งในห้องพักผู้โดยสารรวมร่วมกับคณะศิษย์ผู้ติดตาม ซึ่งในกรณีนี้มีพยานบุคคลที่เห็นนางแก้วตาพร้อมทั้งลูกชายหลับอยู่ในช่วงเวลา 2:00 เศษณห้องโถงเรือ คือ 1 คุณตรินวิสุทธิธรรม 2 คุณบุษบาสุธรรมสภาซึ่งปัจจุบันอยู่ออสเตรเลีย 3 คุณวารุณีกฤษอำนวยพงศ์ส่วนบุคคลอื่นๆนั้นก็รู้ว่านางแก้วตานั้นนอนอยู่ในห้องเดียวกันแต่ไม่สามารถระบุเวลาได้อย่างแน่ชัดเพราะขณะนั้นทุกคนเพิ่งกลับจากการตรากตรำในการเดินทางอันยาวไกล สำหรับพยานบุคคลผู้ได้รู้เห็นว่า ท่านพระอาจารย์ยันตระในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นก็ยังคงพักอยู่ในห้องพักส่วนตัวของท่านในชั้นล่างของเรือก็คือตัวอาตมาเอง สรุปแล้วคำกล่าวหาของดร.กิ่งแก้วอัฏฐาคมเป็นความจริงประการใด
เขากราบนมัสการถามคำถามสุดท้ายในเรื่องนี้ ว่าความสัมพันธ์ของพระคุณท่านกับดร.กิ่งแก้วก็ดีคุณแก้วตาก็ดีหรือที่เป็นข่าวกัน ซูซานก็ดีอีวาก็ดีเนี่ยลักษณะความสัมพันธ์ ของพระคุณท่านต่อคนเหล่านี้เนี่ยมีความสัมพันธ์ในรูปแบบใดครับ
คือเข้ามาด้วยความ ศรัทธาด้วยความเคารพทั้งสิ้น เริ่มต้นด้วยความศรัทธาความเคารพทั้งสิ้น แต่ที่ลึกๆลงไปอาตมาก็ไม่ทราบในภายหลัง อาจจะมีแฝงอยู่บ้างอาตมาก็ไม่ทราบ
ก็เป็นเรื่องที่เขาอาจจะคิดไปเองปรุงแต่งไปเองเลย
คิดไปเองอาจจะเป็นได้
อ๋อครับผม ครับไหนๆ ก็ได้มี การตัดสินมาแล้วว่าพระคุณท่านนะฮะบริสุทธิ์เนี่ยนะฮะแต่ผมเชื่อว่าก็ยังมีจำนวนประชาชนเป็นจำนวนมากที่ยังไม่เข้าใจยังมีความคลางแคลงใจอยู่
ผู้คนไม่เข้าใจอีกมาก
พระคุณท่านจะมีอะไรชี้แจงเพิ่มเติมในส่วนตรงนี้หรือเปล่าครับ